สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดียามแลงนะครับ คลิปนี้ผมจะพา มาให้ความรู้กับงานพลาสติกแข็งของผมนะครับ ยังเหมือนเดิมคือเก่าครับพอท่านทรงนะครับ คือว่าฝนตกนะครับ ผมก็เลยบ่ออกบรรทุกเดินทางนะครับ ฝนตกถนนลื่น เพราะว่าผมส่งไก่นะครับ ผมก็เลย บ่ท่านขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ อาจจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับ ฟังเบิ่งฝนฟ้าอากาศก่อนนะครับ นี่คือพลาสติกแข็งนะครับนี่ครับ ของคงทีวีที่ผมเคย ลงคลิปนะครับ พลาสติกแข็งนะครับ ประเภทนี้น้ำหนักดีนะครับนี่ครับ ของตู้เย็นแต่ว่าก่อนขายต้องเอาโฟมออกเอาเหล็กออกนะครับ จึงขายให้ ผู้รับซื้อได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ต้องฟันนะครับ ถึงจะได้น้ำหนัก บ่ฟันบ่ได้น้ำหนักนะครับบรรทุก ไก่ต้อง หลายๆนะครับ แล้ววิธีฟันวิธีแกะนะครับ แบบนี้นะครับสไลด์ผมให้เมาแกะนะครับ ถึงจะคุ้มค่านะครับจ้างรายวันก็จะบ่คุ้มค่านะครับนี่คือการ เมาแกะวิธีแกะนะครับ นี่คือการแกะ งานแกะพลาสติกแข็งนะครับ ตัวนี้คืองานเมาแกะนะครับผมให้เมามีแต่พลาสติกล้วนๆครับอยู่นี่ นี่ครับ เมาแกะเป็นกิโลนะครับ ส่วนนี้นะครับ ลายครับ นี่ครับ บ่ต้องห่วงครับ น้ำหนัก น้ำหนักดีแน่นอนนะครับ พลาสติกแบบนี้ การแกะก็แกะโฟมออกนะครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ทำงานแกะโอ้แกะง่ายขนาดประตู เฮ้ยครับ ก็ต้องแกะแบบนี้นะครับ วิธีการแกะ หลายโลนะครับนี่ครับ เต็มนี่ บ่ต่ำกว่า สี่สิบโลห้าสิบโลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนักมากเลยนะครับ ขอบอก นี่ครับ หลายอยู่ครับ บ่ได้แกะ โดนแล้วนะครับ นี่ครับ กองใหญ่นะครับ อันนี้พลาสติกอ่อนครับ ถูกครับพลาสติกอ่อนช่วงนี้ ยังบ่ขึ้นอยู่ครับ ดีแน่พลาสติกแข็งครับ รู้สึกว่าก็ ราคาก็พอไปได้อยู่ครับ พลาสติกแข็ง อันอื่นก็ คือสิบ่คือปานใดครับบ่ตอบโจทย์ปานใดนะครับสำหรับผม นะครับ ดูนะครับ ว่าจะขายพลาสติกย่ำอะไรกับฝนฟ้าอากาศครึ้มมากนะครับ พี่น้องเลย นี่ครับย่ำแรงพ่นครับครึ้มมากแล้วครับ กำลังลอยมา ทางผมนะครับ หนานี่ครับฝนมาทุกทาง ทิศใต้ทิศเหนือโอ้ ภาคกลางมาเบิดครับ นี่ครับ ต้องขึ้นก็ต้องจัดเรียง ดีๆนะครับ ให้มันได้น้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ จัดเรียงนะครับ ส่วนนั้นของตัวฝุ่นนะครับใกล้ๆผลคนละราคานะครับ ผมแยกขายบ่ได้ขายรวมนะครับ ขายรวมกันบ่ได้แล้วครับราคามันถูก นะครับ อันนี้ก็ราคาดีแน่แต่ว่าบางอย่าง มันก็ถูกกับปนกันไปแล้วครับสมกันไป ถึงจะมีกำไรนะครับ ค้าขาย ไผก็อยากได้กำไรนะครับบางแต่ผลกำไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนนี้พันแกะครับ ยังไม่ทันแกะนี่ครับ นี่ครับเหลือหลายครับ มี หลายอย่างนะครับ ต้องแกะข้างในก็พันแกะนะครับนี่ถุงนี่ครับต้องออกมาแกะอีกครับแกะใหม่แกะยังออก เป็นธรรมดาครับเดี๋ยวเขาหัก นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะครับ นี่ งานพลาสติกแข็ง กันขึ้นเมื่อใดผมจะลงคลิปให้เบิ่งครับ ว่าขึ้นแบบใดจะเรียบแบบใดถึงจะได้หลายนะครับ งานพลาสติกแข็งนะครับ